สวัสดีครับวันนี้ nontok อยู่ที่ส่องไอดีชาวบ้านนะครับ อี พี ที่สองร้อยสิบสองแล้วนะครับไอนี้มาดึกจัดๆเลยอีกสี่นาทีเที่ยงคืน พอดีช่วงนี้งานจะเยอะเนาะนี่ว่าจะลงคลิปไอดีใหม่ก็ยังไม่ได้ลงสักทีเนาะ งั้นเดี๋ยวอันนี้ไปแบบด่วนเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อน อ่าแนวทางการไปต่อทีม บี ดับเบิลยู แล้วก็ตัวแดง แบ็คคิวเลมกับทาน ตัวไหนขึ้นแดงก่อน ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันเนาะ ไอ ดี นี้ วี พี สิบสาม ไอ ดี เลทเกมนะครับ ไอ ดี วี สูงๆอย่างแรกเลยเราก็ต้องไปดูชุดก่อนเนาะ อ่ะนี่เห็นแล้วสองชุดที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ ถ้าจะเล่น บี ดี บี ชุดนี้จำเป็นนะ ชุดนี้มันจะเพิ่มธาตุน้ำกับน้ำแข็งนะครับ มีสองชุด มีไอชุดนี้ชุดหนึ่งแล้วก็ อ่า ตรงนี้อีกชุดหนึ่งสองชุดนะครับ อันนี้มัน drop จากโหมดอะไรนะกองทัพปีศาจอะไรสักอย่างอะไรเนาะ อ่า ตรงนี้ซื้อครบแล้วโอเค แล้วก็ดูของในฟาร์มกับผู้จัดการฟาร์ม อันนี้อยู่เซฟกลางๆน่าจะครบหมดแล้วละมั้ง พวกแท่นพวกอะไรพวกเนี้ย อ่า โอเค โอเค ดูจากทีมแล้วก็น่าจะโอเคอยู่ครับ ทยอยซื้อโอเคอยู่ แต่ยังซื้อไม่ครบหรือเปล่า อ๋อ ซื้อเยอะ ซื้อเยอะอยู่ อ่าแล้วยังไม่ได้ซื้อ <coughs> ขาดเยอะเหมือนกันนะในนานเนี้ย นานที่ขาดเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ไอ้หัวดำหัวดำนี่น่าซื้อแล้วซื้อไม่ครบหรือเปล่า อ่านั่นไงซื้อไม่ครบจริงด้วย อันนี้ต้องซื้อหมดเลยนะครับ พวกนี้นะซื้อหมดเลย อ่าทีนี้ไปดูกับคำถามเรื่องทีม เรื่อง บี ดับเบิลยู นะครับ อ่า บี ดับเบิลยู ยืนกับ โอ โอ ไม่น่าใช่ อันนี้โอแดงยืนกับทีมไฟแล้วเนาะ ถ้าจะขึ้นแนะนำขึ้นไดแม็กก่อนนะครับ เพราะมันยืนกับยูโนอยู่ใช่ป่ะ ตอนเนี้ย ส่วนมิวเกาะก็ยืนกับออสอัสใช่ไหม อ่ามีหนูชมพูห้อยติ่งมาตัวหนึ่ง ก็จะเล่นหนูชมพูอ่ะมันจะต้องขึ้นแดงสองตัวนะครับ บี ดับเบิลยู ต้องขึ้นแดงสองตัวก่อนถึงจะเอาหนูชมพูไปเล่นได้เนาะ ตอนเนี้ย ให้ยืนกับยูโนไปก่อนนะครับสำหรับ บี ดับเบิลยู นะ แล้วก็ขึ้นไดแม็ก แบ็กนี่ไป นะครับ เพราะมันยังใช้ยืนกับยูโนได้นะ ไดแม็กเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าบอกกันในหลายคลิปนะ เวลาเราขึ้นไดแม็กมันจะเพิ่มเลือดเลือดมันจะเพิ่มเยอะ เนี่ยครับเห็นไหม เอช พี เพิ่มเยอะ นะถ้าเป็นไดแม็กอ่ะ อ๋อนี่ยังไม่ได้ไดแม็กด้วยนี่ ชิหาย <laughs> อ่า ผิดแผนผิดแผน เนี่ยครับถ้าเราไปขึ้นร่างแดงก่อนนะมันจะขาดบุ๊กตรงนี้ไปนะครับ บุ๊กหน้าไดแม็ก นะว่า อันนี้ยังไม่ได้นะต้องรอไดแม็กก่อนนะ เลโซแนนตรงนี้มันจะไม่ได้ อ่าเดแบ็ก เนี่ยอันเนี้ย ไวท์มาสเตอร์ไดแม็กมันจะไม่ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเก็บไม่ได้ มันจะหายไปเลยแหละ อันนี้ถือว่าพลาดแล้วนะหนึ่ง งั้นถ้าจะทำก็คือขึ้นไดแม็กไว้ไปก่อนนะครับ ทำไดแม็กไว้ไปก่อน <coughs> กิจน่าจะใกล้มาแล้วแหละ น่าจะมาประมาณสัก วันที่ยี่สิบประมาณนี้มันจะมาอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับ เตรียมขึ้นไดแม็กไว้ไปเลยให้มันสุดไปตัวหนึ่ง เนาะ สมุดมีอยู่เท่าไหร่ ส่วนทีมรองยังไม่ต้องไปมองนะครับ แค่มาร์ทก็เล่นได้นะครับสำหรับอีธานนะ แค่ทำให้มันถึกก็พอ อ่าสมุดมันไม่ค่อยมี อันนี้ต้องเตรียมสมุดมานะเพื่อที่จะขึ้นไดแม็กไว้นะครับพอมายังไม่ได้ไดแม็ก อีธานทำยังไงให้มันถึกให้มันยืนได้นานๆอ่าอันนี้โอเคแล้วนะแต่พยายามรี ให้เป็นขอบม่วงนะครับตรงนี้มันจะมีขอบม่วง อันนี้ตั๋วไม่มีซื้อตั๋วเพิ่มนะครับแล้วก็วิธีทำให้ถึกง่ายๆก็คือประดับนะครับ ประดับใส่เซตถึกสาม turn นะครับนี่เซตนี้ นี่มันจะลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงครึ่งเลยนะแต่ตัวอีธานถึกอยู่แล้ว ใส่เซตนี้เข้าไปมันก็จะยิ่งถึกขึ้นไปอีกนะครับ นี่เนาะ ไม่ต้องขึ้นเบอร์แรงก็ได้เซตเนี้ยเอาแค่ทองดำเนี่ยพอแล้ว ถ้าเป็นเซตแม่นเนี่ยเซตแม่นมันจะแค่สุ่ม นะ ทุกครั้งที่ได้ความเสียหายมีโอกาส แค่คำว่ามีโอกาสนะ แล้วความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็นการสุ่มซะมากกว่า เนาะมันจะไม่เหมือนอันนี้ อันนี้ลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ชัวร์ๆเลยนะ แล้วคุณสมบัติที่สองของอีธานอ่ะ มันเพิ่มป้องกันอยู่แล้วใช่ป่ะตรงนี้ มันก็จะเพิ่มได้เรื่อยๆ เพิ่มได้เรื่อยๆ พ้นสาม turn ไปแล้วก็จะถึกได้อีกนะครับ ใส่แอปเปิลนี่โอเค ดีดีแต่แอปเปิลนี่ดี แต่อาวุธจะเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ไอ้ประดับเนี่ยเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ใส่เซตถึกสาม turn ดีกว่านะครับ อ๋ออันนี้ใส่ Thunder เลยวะ โอ้โห เน้น ulti อะเนาะ ก็ขึ้นสองดาวนะตรงนี้ขึ้นสองดาวไป ก็จบเรื่องอีธานไปแล้วอีธานจะไม่ต้องถาม แค่บาสเนี่ยมันก็เล่นได้แล้ว เล่นได้ยาวแล้ว ทีมไฟของผมที่ใช้อยู่นะใน ไอ ดี หกสามแปดนะ ย้อนไปดูได้ครับ ผมก็ใช้แค่มาร์สนะ ยังไม่ได้ขึ้นร่างแดงนะครับ ขึ้นโฮโอแดงไว้อย่างเดียว แต่เนี้ยคือพลาดเลยแหละ ที่มันยังไม่ได้ขึ้นไดแม็กอะตรงนั้นเราต้องกลับมาทำไดแม็กไอ้พวกนี้ก่อนนะ ไอ้ บี ดี ดับเบิลยู เนี่ย ต้องมาขึ้น บี ดี ดับเบิลยู ให้ครบก่อนนะครับ นี่เหลืออะไรที่ request วิ่งขึ้นร่างแดงตัวไหนก่อนกัน ก็ยังไม่ต้องขึ้นครับ สมุดยังไม่ค่อยมี เตรียมไปขึ้นไดแม็กไว้ก่อนนะครับ นั่นแหละชัดเจนที่สุด ไอทีมไฟเท่านี้พอแล้ว อย่าไม่ต้องไปอัพไปอีโวร่างมัน ทำ บี ดี ดับเบิลยู ให้มันจบก่อนนะครับ ให้มันยืนกันได้ทั้งคู่ก่อนทั้งสองตัวก่อนนะครับ มีต้านไฟ ต้านไฟนี่ก็ไม่ได้ใช้นะ แต่ก็ไม่ต้องแก้หรอก มีอันนี้ใส่ต่อต้านน้ำแข็งอันนี้ไม่ใช้นะครับ อันนี้ต้องแก้ อันนี้ต้องแก้ อีธานถ้าให้ดีใส่รวบรวมให้มันจะดีกว่านะครับ สะท้อนอย่าไปหวังพึ่งกับอีธาน อีธานมันถึกนะครับ พอมันถึกแล้ว สมมุติว่ามันติดสะท้อนอ่ะ มันสะท้อนไม่แรงนะครับ ตัวที่จะสะท้อนแรงคือตัวที่บางนะครับ ยิ่งบางยิ่งสะท้อนแรงนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการสะท้อน งั้นอีธานมันต้องใส่สะท้อนก็ได้นะครับ ต้านน้ำ อันนี้ผิดอันหนึ่งนะ เอ พี ซี อันนี้ไม่ใส่ อันนี้ไปสองสายเลยเนาะ อันนี้เอาสายเดียวพอ เอาอันนี้ออก เอ ที เค เอ ที เค ไม่ใช้นะครับ มิวเกาะ อ่า อันนี้ยังไม่ครบยังมีแหว่งอยู่นะครับ อ่า อันนี้ยังไม่ค่อยมีเนาะ ก็ที่ก็ต้องทนใส่ไปก่อนนะเนาะ อันนี้อาวุธร่างแดงบวกห้า ก็ต้องทำอาวุธต่ออีกเนาะ ไปได้ไกลครับ แต่เสียท่าตรงที่ว่าไปขึ้นร่างแดงก่อนนี่แหละ เสียท่าอันเดียว งั้นเราต้องรีบกลับมาทำไดแม็กมาก่อนนะครับ มันจะได้สุดๆไปเป็นตัวๆไปนะครับ สมุด ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้าของใหม่เนี่ยเขาจะเติมป้ายหรือเปล่านะ แต่ถ้าสมุดมีแค่สามร้อยเนี่ยมันก็หมุนยากใช่ป่ะ อ่า ตอนนี้มันมี มันก็ไม่พออยู่ดีเนาะ เพราะมันใช้พันห้า ยังไงก็ไม่ทันไดแม็กไดแม็กไอ้นี่อยู่ดี เพราะมันใช้สมุดอยู่พันห้า มีสามร้อย ได้จากป้ายต่อสู้เต็มที่ก็แปดร้อย ก็พันหนึ่ง ก็ไม่พออยู่ดีนะครับ มันต้องใช้พันห้า งั้นสมุดก็ดองไปก่อนแล้วก็รอไปอีกสามเดือน สี่เดือนนะครับ ค่อยกลับมาทำ วีดีบิวอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อัพพวก status ไปก่อนนะครับ ดองเพจไว้เอาดิสมาคอยแก้ ตีบวกไปถึงไหนแล้วนะ อ่า อันนี้เต็ม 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 โอ้ตีบวกเยอะแล้วเนี่ย อ่า อันนี้ยังไปไม่เท่าไหร่อันนี้ตีบวกไว้ชนสี่สิบเลยนะ ใต้ดินยังไม่ต้องก็ได้ เอาอีธาเนี่ยบวกให้มันชนสี่สิบไปก่อนนะครับ มันจะได้ยืนได้นานๆ นะ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ ไอ ดี นี้ตามที่ request มา ทีนี้เราไปดูประดับ อันนี้ใส่ Thunder อยู่เนาะเมื่อกี้ที่ดูใช่ไหม ก็เวลาบวกพยายามบวกให้ถึงตรงนี้นะ ให้มันถึงเกณฑ์มันนะ อย่างอันนี้มันได้ร้อยสิบสองแล้วใช่ปะ เราก็บวกไปเรื่อยให้มันถึงร้อยหกสิบ ให้มันได้เกณฑ์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็บวกให้ถึงแปดสิบนะครับ เนี่ย มันจะได้ป้องกันให้ทั้งทีมนะครับ อันนี้บวกแค่ยี่สิบเก้าเอง อันนี้ยังอีกไกล เพชรก็ใส่เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่เป็นเวลหนึ่ง <laughs> อันนี้เป็น เอช พี เวลเจ็ด สปีดเวลหนึ่ง ก็ เพชรขาดเยอะเหมือนกันนะ แต่มันใช้เพชรเยอะแหละ เอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยมั้งเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นไม่มีไอเทมมาอัพ อ่ะทีนี้เราไปดูตุ๊กตาต่อ คลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับเพราะมันดึกมากนะ ตุ๊กตาตุ๊กตา สะสมไปเพียบเลยเนาะ เล่น บี ที คิว ต้องหาน้ำแข็งเยอะๆนะครับ มันจะมีตัวล็อกธาตุอ่ะ อันนี้มันสะสมเซลล์ไม่ใช่ อ่าเนี่ยตัวล็อกธาตุนะครับ อันนี้หาจากโหมดนี้นะ โหมด จี วี จี ตรงนี้นะครับ นี่ มันจะหาได้จากเกาะแรก เป็นตัวล็อกธาตุนะครับ นี่หาได้จากเกาะนี้ นะ ก็หาค่อนข้างยากอะเดือนหนึ่งจะได้สักกี่อันเชียว สองสามอันเนาะ เวลาล็อกธาตุแล้วมันก็จะสุ่มนะครับ สุ่มล็อกธาตุ เนี่ยนะ มันจะสามารถเลือกธาตุได้ กดตรงเลือกธาตุเนี่ยนะเห็นนะ เราก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปปั๊บเห็นนะ ก็ใช้ อันต่อไปก็ใช้สองอัน อันต่อไปก็ใช้หกอัน นะครับ ประมาณนี้ มันจะเลือกธาตุได้ เขาเรียกว่าล็อกธาตุตรงนี้นะ แล้วมันก็จะออกมาให้ ทีเนี้ยมันจะล็อกได้แค่สาม สามช่องใช่ป่ะ มันก็ต้องมาลุ้นอีกสองช่องที่เหลือ ว่าจะออกตรงกับเราหรือเปล่าเนี่ย ทีเนี้ยไออันไหนที่ไม่ได้ใช้อ่ะย่อยทิ้งไปนะครับ วิธีกดย่อยนะครับ กดตรงถอดเยอะนะ นะกดเลือกตึกตึกตึกอย่างนี้นะ ประมาณนี้ แล้วกดยืนยันถอดตรงนี้นะ นะกดยืนยันถอดมันก็จะถูกย่อยออกไปนะครับ ทีนี้เราจะกดยกเลิกไป ให้เจ้าของ ไอ ดี ไปย่อยเอาเอง อันนี้ถ้ามีบินกับอุปกรณ์ใส่บินกับอุปกรณ์ดีกว่านะครับ พอนี่เป็นท่าปกตินี่หว่า อ่าเราก็ใส่บินกับอุปกรณ์ได้ อันนี้เป็นบินกับน้ำแข็งเนาะ ก็ไม่ถือว่าเละครับสำหรับพิกเซลนะสำหรับตุ๊กตาไม่ถือว่าเละครับ นี่อัพเต็มแล้วตรงนี้อัพเต็มแล้วกดตรงกลางนี่นะ มันจะมีอัพไปต่อได้นะครับ เดี๋ยวนะ อ่าขาดอีกเยอะครับนี้ใช้เยอะ อันนี้ใช้เยอะ เนี่ยตกปลาเป็นอะไรที่ท้อกันมากๆนั่นไงสี่พันกว่า <laughs> เป็นอะไรที่ท้อกันมากๆเลยตกปลาเลยนะ อันนี้ซื้อกระป๋องแป้งไว้นะครับอ๋ออันนี้ซื้อไว้แล้ว อ่ะตรงนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ตกปลาแล้วกันนะครับ น่าจะได้อยู่แหละสี่พันกว่าเนี่ยเยอะอยู่ ก็น่าจะประมาณสองวันนะครับ ตกปลาอย่างเดียว สี่พันกว่า ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม เรื่องจัดทีม ก็ตามสเต็ปนี้แหละ แต่เนี้ยลำดับการทำ ก็ดูต้นคลิปเอานะครับผม แล้วคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ